สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ญาญ่าให้กำลังใจแต้วทำชาวเน็ตแห่เม้นต์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบไปตามๆกันรวมถึงดาราศิลปินหลายคนในวงการบันเทิงยังติดเชื้อไวรัสแล้วหลายรายด้วยรวมไปถึงนางเอกสาวคนดังอย่างแต้ว ณฐพรที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ประกาศผ่านอินสตาแกรมว่าติดเชื้อโควิดพร้อมกับเผยไทม์ไลน์ให้ทุกคนทราบซึ่งหลังจากที่สาวแต้วออกมาโพสต์ข้อความเพื่อนๆในวงการบันเทิงหลายคนต่างเข้ามาให้กำลังใจสาวแต้วกันเป็นจำนวนมากรวมไปถึงซุปตาสาวยาย่าอุรัสยาก็ได้เข้ามาให้กำลังใจสาวแต้วด้วยแต่งานนี้สาวยาย่ากับเจอชาวเน็ตเข้ามาถล่มอย่างหนักซึ่งแต่ละคนก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ถึงสาวยาย่าว่าพอเวลาดาราติดก็แห่กันมา call out สู้ๆนะแต่พอเวลาประชาชนแต่พอเวลาประชาชนเดือดร้อนบางคนติดเชื้อบางคนไม่ได้อยู่กับครอบครัวและบางคนก็ต้องตายแบบไม่ได้ล่ำลาและบางคนก็ต้องตายแบบไม่และบางคนก็ต้องตายแบบไม่ได้ร่ำลาจิตใจของพวกคุณมันต้องเลเวลไหนกันที่จะส่งเสียงแทนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรือแค่มาบริจาคเศษเงินที่พวกคุณได้มาและถ่ายรูปเก๋ๆว่าฉันช่วยคนแล้วนะฉันทำบุญแล้วตรงๆนะคะทุเรศค่ะแฮชแท็กฉันจะรอวันที่พวกคุณล่มสลายอีกท่านบอกว่ารอเม้นแบบนี้มานานแล้วค่ะพูดแทนใจเลยลาขาดดาราประเทศสารขันอีกท่านบอกว่าแล้วทำไมไม่ลองคิดล่ะคะว่าถ้ารัฐบาลดีดาราไม่จำเป็นต้องออกมาบริจาคด้วยซ้ำการไม่ออกมาช่วยประชาชนเรียกร้องในขณะที่รัฐบาลทำตัวแย่แบบนี้ก็เหมือนยอมเห็นแฟนคลับที่ support คุณถูกทำร้ายอยู่เฉยๆอะค่ะอีกท่านบอกว่าคุณคิดว่าดาราระดับแต้วระดับญาญ่าได้ค่าโฆษณาเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรอประสาทหนึ่งล้านสำหรับเซเลบแบบนี้ไม่ระคายผิวจ้าอีกท่านบอกว่าใช่ครับวงการบันเทิงเท่ากับวงการตอแหลที่คุณบริจาคเงินช่วยเหลือคือมันดีแต่ว่ามันไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาจริงมันสะท้อนปัญหาอะไรหลายๆอย่างในสังคมที่คิดอะไรไม่ออกเปิดบริจาคที่แก้ปัญหาอะไรไม่ได้เปิดบริจาคเปิดบริจาคจนเคยตัวไม่คิดจะแก้ปัญหาอะไรเลยการบริจาคเงินช่วยสะท้อนถึงความล้มเหลวในการบริหารจัดการครับเปิดบริจาคจนเป็นสันดานคนบริจาคก็คิดตื้นเขินกูแค่บริจาคจบมันไม่จบครับคุณต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจริงคุณต้องออกมา call out เป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ